คำเตือน คลิปนี้มีเนื้อหาเกี่ยวกับการแต่งหน้า ถ้าแต่งหน้าไม่ถูกหลักประการใดต้องขอโทษณที่นี้ด้วยนะคะ เพราะไม่ได้เป็นช่างเต็มตัว จะขุดลุคสวยๆเด็ดๆมาให้ดู ขอเตือน ไข่บูรีแม่ตบนะคะ <laughs> Cindy Brings Makeup
Hi สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Cindy Brings Makeup อีกเช่นเคยนะคะ อืม วันนี้ Cindy เพิ่งจะนึกไอเดียออกว่าจะมาแต่งอะไรให้เพื่อนๆดู วันนี้ซินจะมาแต่งลุคในยุค หกสิบ หรือยุค หนึ่งเก้าหกศูนย์ นั่นเอง แฟชั่นจ๋ามาก และเป็นเป็นยุคที่แบบ ซินแบบชอบด้วย ไม่ได้แก่นะ เออ ไม่ได้แก่นะ แฟชั่นทุกยุคทุกสมัยไม่แก่นะคะ เพราะว่ามันคือวัฒนจักรของ คนเราที่ว่ามันจะวนเวียนไปวนเวียนไปแบบแต่ละยุคอะเออ ไม่แก่นะ เอาดีๆ แบบ แบบยุคที่เขาถ่ายกันอะแบบ ภาพแบบ แรงๆ แบบเป็นแบบ เสื้อผ้าโดดเด่น เป็นผ้าแบบ
Wow.
แฟชั่นจ๋าแบบถุงเท้าถุงน่องจ๋าไปหมดเลยนะคะ ในยุคนั้นนะคะ เออ แบบเนี้ยแบบ จะยกตัวอย่างให้ดูก็คือแบบแม่ของฉันเนี่ยแบบนี้เลย แต่อันเนี้ยจะเป็นแบบ ภาพขาวดำที่เขาชอบถ่ายกัน อ่ะ ภาพขาวดำแบบเนี้ย บ้านใครมีแชร์ประสบการณ์กันหน่อยใต้คอมเมนต์เลย เพราะต้องมีกันทุกบ้าน อันนี้จะอยู่ในยุคประมาณคนหกสิบขึ้นไป เจ็ดสิบ หกสิบขึ้นไปที่ชอบแบบว่าเมื่อก่อนชอบถ่ายรูป แล้วเวลาเขา ใบหน้าของยุคสมัย หกสิบ เนี่ยเขาจะเด่นในเรื่องอะไร เด่นในเรื่องสีตา เด่นในเรื่องคิ้ว เด่นในเรื่องขนตาให้งอนนะคะ ไม่ต้องแต่งอะไรเยอะ เพราะว่า มันเป็นยุคที่แบบ การแต่งตัวจะ เด่นที่สุด หน้านี่คือคิ้วจะเด่นกับขนตาที่จะเด่นนะคะ เออ แล้วก็ทรงผมอีกด้วยนะคะ ที่ว่าดูปุ๊บแล้วจะรู้ทันทีว่ามาจากยุคอะไรนั่นเองนะคะ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ว่าเราจะแต่งออกมาแล้ว ดูเป็นยังไงไปดูกันค่ะ ปิ๊ง <laughs> มาค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ สิ่งสำคัญเลยที่ต้องทำคือ ลบคิ้ว ลบคิ้ว เพราะคิ้วคือเอกลักษณ์ของคนสมัยก่อนค่ะ อะค่ะ เรามาลบคิ้วกันเลย การแต่งพวกนี้ลบคิ้วคือสำคัญสุด ลบไปเลย ไม่ต้องกลัว ลบไปเลย นี่คือเทคนิคการแต่งหน้านะคะ ลบคิ้ว เออ นี่ แล้วก็รอย คิ้วอะ เหน่อแล้วหนึ่ง เพราะว่ามันจะได้เข้าถึงซอกถึงมุมของขนคิ้วนั่นเอง นะคะ อ่ะ โอเค เราก็เสร็จปุ๊บเราก็มาดู นี่ ให้มันเรียบ นี่นะคะ เราลบไปแล้วข้างหนึ่ง <laughs> เออ ต่อไปนะคะ เราก็จะไปลงรองพื้นนะคะ อ่า ข้างนี้ยังนะ ข้างนี้ต้องรออีกนิดนึง นี่ ข้างนี้ใช้คอนซีลเลอร์ทับไปได้เลย เพราะว่าแห้งแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้ไปมามันยังไม่แห้ง ทับ นี่นะคะ ไปตาม คิ้วอีกทีนึง ให้มันเนียนกว่าเดิมนะคะ ง่ายไม่มีอะไรเยอะแยะนี่ประมาณนี้ ก็กดลงไปเลย ตามนั้นเลย นี้ตัวเดิมเลย สปอนเซอร์สามารถเข้าได้เช่นเคยนะคะ เป็นคนที่ชอบยุคก่อนมากไม่รู้เป็นอะไร การที่ชอบยุค การที่ชอบยุคสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ได้เรียกว่าเชยนะมันก็คือยุคทันสมัยเหมือนกันแต่แค่ว่า แต่แค่ว่ามันยังเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คนมันไม่ค่อยจะใช้กันมันไปตามวัยอ่ะมันไปตามยุคอ่ะ เออ แล้วก็ ลงไปลงไปนะ เห็นไหมมีความแบบ อ๋อ นะคะเราก็จะไปลงที่ตานะคะตาไม่มีอะไรมากเลยเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีอะไรบ้าง ถ้าคนสมัยมาก่อนนะเขาจะเน้นด้วยการที่แบบ ไม่อะไรเยอะแค่ปลายๆมั้งนะ แค่แบบ สีไม่ต้องฉูดฉาดเยอะเกินไปแบบบางๆเบาๆนะคะ นี่ประมาณสีชมพูเนี่ยนิดหน่อย ไม่ต้องมากให้มันดูแบบบางๆเบาๆ ถ้าจะเด่นน่ะมันเด่นเฉพาะตาและคิ้วขนตาทรงผมการแต่งตัวแค่นั้นเพราะว่า กล้องสมัยเมื่อก่อนเนี้ยมันไม่มีสีนะคะ เป็นยุคขาวดำนะคะเป็นยุคขาวดำ ประมาณนี้ แล้วก็ลงกรีดอายไลเนอร์เลย ตัวเดิม พอกันหรือเปล่าไม่รู้ เข้าไหม โอเคประมาณนี้ แล้วก็มาขีด ตาล่างกันมาขีดตาล่าง โดย นี่เป็น ที่เขียนคิ้ว อ่ะเลิศ ต่อไปนะคะเราก็จะไป ดัดอ่าไม่ดัดเราจะไป ติดขนตากันเลยนะคะ ไปค่ะก่อนเราก็ค่อยนี่ก็ได้นะคะ ลองติดดูก่อน คราวนี้เราก็มาดัดต่อ เอีย เอาละค่ะหลังจากที่เราไปลงคิ้วเสร็จแล้วนะคะก็น่าจะประมาณนี้เลยนะคะอ่ะต่อไปนะคะเราก็จะไปปัดแก้มกันนะคะปัดแก้มกัน <laughs> สวยเหมือนกันนะเนี่ย สวยเหมือนกันนะเนี่ย ยิ้มค่ะ ปัดตรงโหนกแก้มค่ะ ขึ้นไปค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะไปเขียนขอบปาก ด้วยตัวนี้ เช่นเคยค่ะ นะคะ เราก็จะไปเอาลิปสี สีนี้ เสร็จแล้วค่ะ ไปดู Everyday Look กัน ไป
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead.
ด้วยนะคะ ขอเตือนไว้ก่อนนะคะ อย่าบูลลี่กันนะคะ เป็นมือใหม่นะคะ งานแต่งแต่งหน้าเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะ แต่ถ้าเกิดคนไม่ได้มีพรสวรรค์ก็จะแต่งไม่ได้นะคะ เออ เราต้องฝึกค่ะ เราถึงจะแต่งได้นะคะ แบบนี้ค่ะ เฮ้ยฉันชอบตรงนี้มากเลยอะ เอาไว้ถ้าเกิดใครก็ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ไม่ชอบไม่แคร์ก็ไปดูช่องอื่นเลยสิคะ กับวันนี้นะคะซินดี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ